ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ คลิปนี้มาต่อจาก EP ที่ 2 นะครับ ไร่มุกดาวัฒนานะครับ EP แรกเรานะครับ เราพาชมบริเวณรอบพื้นที่ 13 ไร่ ทั้งหมดนะครับ ส่วน EP ที่ 2 นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะครับ EP ที่ 2 เราพาดูแปลง คอกวัวคอกควายเขานะครับ แปลงเกษตรของเขาตรงนั้นนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็น EP ที่ 3 นะครับ เรามาให้ดูกันนะครับด้านข้างนี้นะครับว่าเขามีการก่อสร้างทำอะไรนะครับ ซึ่งได้คุยกับคนสวนที่นี่เขาว่าตรงนี้เขาจะทำเป็น ร้านอาหารโรงแรม นะครับ หรือว่าร้านกาแฟนั่นเองนะครับ ก็มีการก่อสร้าง นะครับแบบนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีการเปิดทำธุรกิจอะไรนะครับ อันนี้เขาสร้างเก็บเอาไว้ ผมคิดว่าเขาน่าจะทำไว้รองรับ ตอนที่เขาเกษียณอายุการทำงานเขาอ่ะ แล้วเขามาอยู่ที่นี่ เขาถึงจะมาทำตรงนี้หรือมาเปิดธุรกิจตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เขาก็แค่ทำเตรียมเอาไว้ นะครับ ก็ออกแบบสวยมาก นะครับ จริงๆใครที่ อยากได้การก่อสร้างแบบนี้นะครับ ก็ ติดต่อบริษัทเขาได้นะครับ ชื่อว่าบริษัท MD วัฒนานะครับ ก็เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้าง built-in ภายในนะครับของลูกค้า นะครับ เนาะใครอยากได้โครงสร้างแบบนี้ก็ ลองติดต่อลูกค้าดู นะครับ แบบนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นลาน นะครับระเบียงไม้ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็คงจะทำไอ้ที่แบบเป็นเปนั่งตรงนี้นะครับ ให้นั่งหย่อนลงไปนะครับ พื้นน้ำ นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับร่มรื่นนะครับ เป็นธรรมชาติ นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้บริการใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เขาน่าจะทำเตรียมเอาไว้รองรับในอนาคตนะครับ ก็สร้างไว้แล้วแหละ อนาคตก็คงจะได้ใช้ ใครที่อยู่มหาสารคามนะครับ ที่ตรงนี้อยู่ที่วาปีปทุมนะครับ อนาคตเราคงจะได้มาเที่ยวชมพื้นที่ที่นี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับคาเฟ่นะครับ มีบาร์นะครับ ก็คงจะเปิดแหละครับ คงจะทำเป็นร้านอาหารนะครับ ร้านกาแฟ นะครับ มีพื้นที่นั่งนะครับ มีบรรยากาศทุ่งนาให้ได้รับชม นะครับ เพราะว่าลูกค้า เขาก็เคยทำร้านส้มตำด้วยนะครับ อยู่ที่ กรุงเทพลำลูกกาสายไหมนะครับเขาเปิดร้านอาหารอยู่ที่นั่นครับแต่ว่าพอช่วงโควิดเนี่ยเขาก็ปิดนะครับเพราะว่า ลูกค้าน้อยนะครับเขาก็เลยปิดตรงนั้นไปนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยนะครับก็อาจจะย้ายจากตรงนั้นมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ อันนี้เขาเกี่ยวข้าวกันนะครับเกี่ยวข้าวแล้วก็เอาข้าวมาตาก อย่างนี้นะครับ บริเวณรอบๆพวกนี้นะครับขุดนะครับแล้วก็มีการกดเสาเข็มนะครับรอบๆแปลงนี้หมดนะครับอันนี้ก็ทำเป็นหลังคาจอดรถ นะครับให้รถยนต์เข้ามาจอดได้ นะครับ ส่วนพื้นที่ด้านท้ายนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเขาซื้อหรือยังนะครับแต่ว่าโดยรอบๆเนี่ยเป็นญาติพี่น้องของเจ้าของที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ก็อนาคตนะครับเขาอาจจะ ซื้อเป็นของเขาทั้งหมด นะครับ <laughs> อนาคตนะครับเพราะว่าเขาติดใจนะครับชอบนะครับทำแล้วชอบสนุกนะครับเขามาที่นี่แล้วเขารู้สึกดีนะครับเดิมเนี่ยเขาทำให้พ่อตาตรงเนี้ยนะครับทำให้พ่อตาเขานะครับแค่13ไร่นะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเพิ่มไปแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า80ไร่ นะครับ อันนี้ให้ได้ชมกันนะอันนี้ก็เป็น EP ที่3นะครับให้ได้ดู นะครับว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับมีการก่อสร้าง นะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ อนาคตนะครับอาจจะเปิดให้บริการ ก็คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่3นะครับให้ได้ชมกันเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ EP ที่4นะครับคลิปหน้านะครับผมจะพาดูบริเวณรอบทั้งหมดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะสรุปกันให้ดูนะครับใน EP ที่4ว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับมีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับแล้วก็แบ่งเป็นโซนทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยว EP ที่4เดี๋ยวเราลองมารับชมกันต่อไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe ทีมงานโชคเหลืองวิไลแบ็คโฮคลิปหน้าผมจะพาไปดูหน้างานแปลงไหนต่อนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ